สวัสดีครับ อยู่ในเกม Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้เราอยู่กับอาชีพ Knight นะครับ ผมจะมาไกด์แนวทางอาชีพ Knight นะ Knight คีนะครับ อ่า Knight ตัวนี้เป็น Knight สายคีนะ ว่าทำยังไงให้ตีแรง และแนวทางการอัพ status skill เนี่ย เราจะอัพยังไงดี กับของสวมใส่ แค่นี้นะครับ ผมใช้ของดันซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ เออส่วนหัวก็ก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ การ์ดก็การ์ด การ์ดบาโฟเป็นการ์ดฟรีนะ เออ เป็นการ์ดฟรี การ์ดกิจกรรมที่เลือกมานะครับ สายงบน้อย โอเค ส่วนแรกเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือดาบ เป็นดาบดาวตกนะครับ อ่า ดาบตัวนี้ ดาบตัวนี้นี่คือ ยิ่งถ้าเราตีบวกเยอะมันยิ่งแบบโคตรแรง โคตรพ่อโคตรแม่แรงนะ คือผมใช้แค่บวกสิบพอละ คือมันเคยขึ้นบวกสิบสองแหละ แต่ว่า แต่ แต่คือมันเป็นรอย รอยแผลนักสู้นะ ใช้บวกสิบพอ ส่วนหัว ผมใช้เป็นหัวม้าขาวนะครับ อ่า อันนี้คือของดันปกติ ตัวโล่ผมจะใช้เป็นโล่คี เสื้อเนี่ย จะใส่เสื้อคีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันได้คี rate แต่ผม ผมลอง test ดูแล้ว ไอตัวเนี้ย มันแรงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนคุมก็เป็นคุมคีนะครับ รองเท้า รองเท้าก็ เอ ที เค บวก เอ็ม เอ ที เค นะครับ เปอร์เซ็นต์ด้วย การ์ดก็ใส่การ์ด อ่า การ์ดอะไรอ่ะ เดี๋ยว ถอดไงวะเนี่ย อืม เป็นการ์ด แม่มด แม่มดดาว <laughs> ไม่รู้พูดถูกไหม ประดับเป็นประดับ fairy นะครับ ออฟก็ดีนิดนึงนะ ตัวนี้ผมไปดึงได้มา อ่า ตีใกล้ เจ็ดจุดห้า damage ไอ เอ็น ซี สามจุดสี่ คือแบบสูงอยู่ อ่า การ์ดก็เป็นการ์ด cri rate นะครับ ประดับเป็นโอลีนโกฟ เพราะว่าสายงบน้อยเนี่ย โอลีนโกฟคุ้มสุดแล้ว เออ เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ แบบ แบบไม่ได้ทำอะไรเลย แบบไม่ได้อัพขั้นไม่ได้อะไรเลย อ่า ออฟก็เป็นออฟตีใกล้นะครับ ไอ เอ็น ซี ค่อนข้างน้อยนะ หนึ่งจุดสี่ นะ อันนี้ผมไปดึงมา มันได้มาได้ไงไม่รู้ อ่า อันนี้จริงๆผมดันไปได้อีกนะ แต่ว่าตังค์ผมยังไม่มี เนี่ย ถูกมาก ตอนนี้โอลินถูก ถูกสุดๆ อ่า เจาะรูแล้วนะ ก็ เอ่อ ตัวนี้ผมจะใส่เป็นการ์ดอลิส อ่า แต่ถ้าบาง แต่ถ้าใคร cri rate ขาดๆเนี่ย ก็ใส่เป็นโคบอลอีกใบหนึ่งได้นะ แต่ผมใส่อลิส ผมชอบ โอเค ส่วนหน้า อันนี้มีคน test มาแล้วนะครับ ตัวหน้าตัวนี้จะแรงกว่าหน้านกฮูกนะครับ อ่า ในตอนนี้นะ แต่ถ้าในอนาคตผมคิดว่าหน้าหน้านกฮูกน่าจะแรงกว่า เพราะว่ามันได้ เอ็ม เอ ที เค เยอะ โอเค ปากก็เป็นปากกระดูกนะครับ ปากบวกเพนสามนะ ออฟก็เป็นออฟคิ damage ติด เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะ อันนี้ดีอยู่ อ่า ปีกก็เป็นปีกแดงนะครับ ส่วนหางก็จะเป็นหางหางโซนิก ได้ auto attack สองเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าน่าจะหมายถึง auto attack นะ normal attack อ่า ตีธรรมดา โอเค ทีนี้มาดู status ของผมนะครับ ว่าผมอัพยังไงนะ ตัวนี้เนี่ย ในแต่ละตัวละครอ่ะมันมันจะอัพไม่เหมือนกันนะครับ อ่า เพราะว่าค่าแบบค่า เอ เอส พี ดี ของเราอ่ะมันไม่เท่ากัน บางบางคนมันสวิตช์เยอะ มันก็อัพ AGI น้อย แต่ของผมเนี่ย ของผมยังยังไม่ได้สวิตช์อาชีพอะไรเลยนะครับ มีมีไป High Wizard ไปเอา INT มานิดนึงนะ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปสวิตช์เอาพวกค่า luck ค่า AGI ค่า strength อยู่นะ เออไอ้เหี้ย อาร์ วี แจ้งเตือนอะไรวะ <coughs> โอเค อ่ะผมจะอัพประมาณนี้เลย ผมจะเน้น INT ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าค่า INT เนี่ยมันมันได้มันได้ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ได้ค่า เอ็ม เดฟ อ่า ซึ่งมันมันจะไปบวกกับอ่าตัว skill ตัวนี้ ตัวนี้ Sink or Swim ก็คือมันจะเปลี่ยนค่า เอ็ม เดฟ อะทุกหนึ่ง เอ็ม เดฟ อะให้เป็น หนึ่งจุดห้า เอ็ม เอ ที เค อ่า ตัวนี้แหละครับที่มันทำให้ Knight มันถึงแรงนะ โอเค status ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ cri rate ผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งโดยที่แบบใช้แค่สัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังไม่ได้กินอาหารนะครับ ก็ก็สูงอยู่ แต่แต่ถ้าใน guild war ใน พี วี พี น่าจะน่าจะไม่พอนะต้องดันอีกโอเค มาดูส่วนต่อไปนะครับอ่า skill นะ skill นี่ผมอัพค่อนข้างมั่วนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้รีนะ ผมอัพอัพมาเล่นๆเฉยๆโอเค ตอนนี้ผมก็จะอัพ Provoke Endure แล้วก็ Heart of Steel นะครับ อัพมาเรื่อยๆนะ อ่า อย่างนี้ อย่างนี้เลย One Hand นี่ผมอัพยี่สิบนะครับ หลอดอ่า Aura Blade อัพยี่สิบ Head Cut อัพเต็มเลยนะครับสิบห้านะ อันนี้อัพห้า Sword Parry Lord Aura อ่า นี่เขาเรียกว่าอะไร Concentration โอเค ทีนี้พอมาเป็นตอนเราเป็น Rune Knight นะครับ อ่า skill นี้คือ skill ที่สำคัญอีก skill หนึ่งนะ เป็น skill ที่สำคัญที่สุดละ เพราะว่ามันจะทำให้การโจมตีปกติของเราอ่ะ อ่า มันคิดค่า เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะครับนะ จากตัวนี้นะ Enchant Blade โอเค นะประมาณนี้เลย อันนี้ได้สิบ INT นะ Rune Mastery โอเค ทีนี้มาดูส่วน rune อ่า เฟืองทั้งหมดของผมตอนนี้มันมีประมาณ สี่ร้อย นิดๆ อ่า กับแต้ม แต้มกิวก็ประมาณ แสนแปด คือจริงๆมันมี สองแสน แหละ แต่ผมเอาไป ลงอวยพรหมดละ โอเคครับ อ่า สำหรับคนที่ยังเฟืองน้อยๆอยู่ เฟืองน้อยๆอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่า เออ เราจะอัพตรงไหนดีให้มัน ให้มันแรงๆก่อนช่วงแรกๆใช่ไหมครับ อ่า มาดูเลยนะ เดี๋ยวอัพตามผมเลย ก็คือ อันดับแรกเลยเนี่ย เรามาอัพ Auto Attack นะ อ่า จะมีอยู่ ห้า จุด นี่ จุดละ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่ แล้วก็ ห้า พอเราอัพ Auto Attack เสร็จ ให้เรามา มาอัพ Aura Blade รุนแรงนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ boost เอ ที เค ค่อนข้างเยอะนะ โคตรเยอะเลย นี่ อ่า จุดละ จุดละ ห้า หน่วยนะครับ ทุก ทุก อ่า ทุกหนึ่งเลเวล Aura Blade นะ อ่า จุดละ ห้า หน่วยมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก จุดนะ รวมเป็น สามสิบ สามสิบ ต่อหนึ่งเลเวล เมื่อกี้เราอัพไป ยี่สิบ เลเวล ก็เท่ากับ เราได้ เอ ที เค หน่วยมาเนี่ย หกร้อย เลยนะ แบบโคตรเยอะเลย โอเค ทีนี้พอเราอัพ Aura Aura Blade รุนแรงเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ให้เรามาอัพ Enchant Blade นะครับ ตัวนี้ผมลองดูแล้ว ตีแรงค่อนข้างเยอะเลย อ่า ตัวนี้ จะมีอยู่ ห้า จุดนะ จุดละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยในส่วนของ damage อะ น่าจะ น่าจะหมดแล้ว อ่า แล้วก็ใครอยากอัพอะไรเสริมๆ แล้วก็ลองหาดูก็ได้ครับ อ่า ส่วนผมก็ ผมจะมาอัพตรงนี้เสริม ก็คือ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ทุกๆห้าวิได้ เอ็ม เอ ที เค ศูนย์จุดแปด มีสองจุดนะ เป็น หนึ่งจุดหก นะ ทุกๆห้าวิ อันนี้ก็เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค มาอีกนิดนึง ไม่เยอะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ One Hand Sword Quicken ตัวเนี้ย ผมอัพเพราะว่า ตัวผมมัน เอ จี น้อย เดี๋ยวผมเลยอัพมา ตัวนี้ก็ บัฟ One Hand ปุ๊บ ก็จะได้ เอ จี มาอีก สิบ หน่วย ที่เหลือเราก็ลงอะไรไปก็ได้ครับ เนี่ย ให้เรากดตรงนี้นะ กดตรงนี้ปุ๊บ นี่ แล้วเราก็ไล่อัพ เอ ที เค M Def เอ ที เค M Def เอ ที เค M Def อัพ อัพไปเลยครับ กระจายไปเลย ของผมก็ได้แค่นี้ ผมมันยังน้อยอยู่นะ ไอ้พวกแต้มกิว ได้ เอ ที เค เอ ที เค อัพมา สองร้อยแปด แล้วก็ M Def M Def ยี่สิบสาม อ่า โอเค ทีนี้มาดูในส่วนสมุด สมุดเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้ทำเยอะเท่าไหร่ อันนี้ ผมทำบ้างไม่ทำบ้างนะ ตัวสมุด อ่ แล้วก็การ์ดที่สำคัญ ผมอยากให้ อยากให้ไป มันมันมัน craft ได้นะ เออมันมัน craft ได้ที่กลางพร ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็ได้ cri dam ห้าเปอร์ ตัวนี้อีกห้า อ่า ของผม ของผมมีอยู่สิบสอง เพราะว่าผมเปิดได้การ์ด mini boss นะ ผมก็มายัดไว้ ตัวนี้ cri dam อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ฝากแล้วได้สอง ตัวนี้ คือผมยังไม่มีตังค์ผม ผมเลยยังไม่ได้มาฝาก อ่า ตัวนี้ได้ cri dam อีกสองเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่สมุด แล้วก็อวยพรกิว อวยพรกิวเนี่ย ผมอยากจะให้เรียงตามนี้นะครับ สำหรับคนที่ สำหรับใครที่ยัง ยังแบบไม่รู้ว่า เออ เรามีตังค์เนี่ย เราควรลงตรงไหนก่อนดี ก็คือผมอยากจะบอกว่า เราลงตัวที่มันได้ damage เยอะๆก่อน อ่า อย่างเช่นพวก พวกการ์ด พวกของสวมใส่อะไรพวกเนี้ย เนี่ย อย่าง อย่างหมวกม้าขาวนี่ ผมลอง test ดูแล้วคือแรง แรงขึ้นมาเยอะนะครับ อ่า ตีบอส สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ อ่า แล้วก็เนี่ย อัพขั้นเจาะรูใส่การ์ดอะไรก่อนนะครับ คือมัน boost damage เยอะกว่า เยอะกว่าที่เราเอาตังค์ ยี่สิบสามสิบ เอ็ม ไปทำสมุด ไปดันสมุดแบบ เอ้ย เลขสมุดผมอยากเยอะว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
说出你的愿望，在圣光下祈祷吧。
คือมันยังไม่คุ้ม มันยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับสมุดนี่คือเราทำตอนท้ายๆ หรือว่าเรา เออ ค่อยๆทำไปทีละนิดก็ได้นะ
说出你的，愿瓦尔哈拉的光辉照耀你。
อ่าส่วนอวยพร อวยพรกิวผมก็นี่เลย เจ็ดสิบหมดทุก ทุกช่องนะครับ
我等愿瓦尔哈拉的光辉照耀你。
เพราะว่าทำ quest นะ อ่า แล้วก็ทีนี้ เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ดู
我等为了在圣光下祈祷。
อวยพร เอ่อ ตัวการ์ดอะครับ ผมจะมาลงเพนก่อนนะ เพนตอนนี้ผมเต็มละ เพนเต็มเวลยี่สิบละ ผมลงเพนเสร็จปุ๊บ ผมจะมาลง เอ ที เค เอ ที เค แล้วผมก็ลง เอ็ม เอ ที เค นี่ สิบสอง ไอ้ตรงเนี้ย ผมยังไม่ได้รี เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมมาลงทำไมเหมือนกันนะ เออ มัน มันก็ได้แหละ แต่จริงๆ เพนเต็ม เอ็ม เอ ที เค เต็ม เอ ที เค เต็ม แล้วก็ค่อยมาลงคีแดมนะครับ เอ่อ แล้วก็ช่องกลางนี่คือ ก็ลง เอ็ม เดฟ เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ถ้าใครแบบอยากแรงอยากอะไรพวกนี้ อ่า Magic Reduct Damage Reduct เลือด ลงอะไรก็ได้ แต่ แต่ผมแนะนำว่าถ้า ถ้าอยากเน้น damage ก็ลง เอ็ม เดฟ เปอร์เซ็นต์ ไปเลย แล้วก็ คือถ้าตัวเรามันยังรู้สึกบางๆ ก็เนี่ย ลง Damage Reduct แล้วก็ M Reduct ก็ได้ครับ อ่า ส่วนอวยพรธาตุเนี่ย ผมลง ผมลงมั่วนะ อันนี้ผมยอมรับเลย <laughs> ผมลง Holy มาก่อนสิบเวล แล้วผมก็ลงธาตุลม จริงๆ ถ้าลมถ้าลมผมตันแล้วเนี่ย ผมจะมาลง เอ่อ Holy ให้มันตันนะ แล้วก็ลงไฟต่อ เพราะว่าลมเนี่ยที่ผมลงเพราะว่าตอนเราลงดันนะครับ เราจะมีเสกมา มาเปลี่ยนท่าตลอดอยู่แล้ว แบบลงทานายากลงทานาง่ายหรืออะไรก็ช่างนะ เผื่อมีเสกมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนธาตุให้ เราก็จะได้กดลมแรงๆเลย นี่ แล้วก็ของที่ผมเอาไว้สับก็จะมี ดาบ ดาบธาตุมืดนะครับ เอาไว้ตีธาตุแสงนะ อันนี้คือผมลอง test ดูแล้ว ระหว่างดาบดาวตก ใส่หน้าลมกดธาตุลมเนี่ย กับดาบเกี้ยมๆนะครับ นี่ยังไม่ได้เจาะรูด้วยนะ ดาบธาตุมืดตีตรงธาตุมันแรงกว่าเยอะเลย เออผมเลยแนะนำว่าอยากให้พกติดไว้ อ่า การ์ดที่ผมไปสับเปลี่ยนก็ประมาณนี้ จริงๆจะมีอีกใบหนึ่งก็คือ เอ่อซันต้าโปลิงตัวนี้ นี่ แต่ผมขายกินไปแล้วนะ ตังค์ไม่มี ตีท่า dark สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เอาไว้สลับสับเปลี่ยนเหมือนกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือตอน อ๋อ แล้วก็อาหาร นี่ผมเกือบลืมเลย ผมจะบอกว่าอาหารที่ผมลอง test ดูแล้ว ที่บวกเยอะที่สุดและดีที่สุด ไอตัวเนี้ย หาง่ายสุด แต่ตัวเนี้ยมันแรงสุด คือมันได้ เอ ที เค สิบ เอ้ย สี่สิบ หน่วยก็จริง ไม่ได้ เอ็ม เอ ที เค ก็จริง แต่ว่ามันได้ เอ็ม เดฟ สี่สิบ อ่า ตัวนี้ได้ เอ็ม เอ ที เค สี่สิบ คือมันมันน้อยกว่าตัวเนี้ย พูดว่าไงดี เอาง่ายคือ เอ็ม เดฟ อะ สี่สิบ หน่วยอะ มากกว่า เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค สี่สิบ หน่วย เพราะว่า ที่ผมบอกนี่เลย ทุกหนึ่ง เอ็ม เดฟ เปลี่ยนเป็น เอ็ม เอ ที เค หนึ่งจุดห้า อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ผมกินอาหารอยู่ เอ ที เค ผมยืนเมือง ไม่ใช่ยืนเมืองเลย กินอาหารอยู่ก็ เอ ที เค ก็ หกพันห้า เอ็ม เอ ที เค สองพันสามร้อย ดู เอ็ม เดฟ ผมสิ หนึ่งพัน อันนี้คือผมว่าน้อยอยู่นะ นี่ แล้วก็ถ้าใครอยากบูสต์ เอ็ม เดฟ ขึ้นอีกก็ให้มา เอ่อ enhance ตรงนี้นะครับ enhance พวกฝั่งขวา เช่นหมวก หน้า ปาก ปีก หาง นี่จะได้ เอ็ม เดฟ เยอะมากเลย สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ หกสิบ หกสิบ แบบเป็นสองร้อยเลยนะ คือแปลงค่าออกมาคือได้ เอ็ม เอ ที เค แบบเบิ่มๆเลยครับ อ่ะ ทีนี้มาลองดูตอนผม buff อันที่ผม buff ตัวเองปุ๊บ buff ตัวเองบวกอาหารนะ เอ ที เค เจ็ดพันหก เอ็ม เอ ที เค สี่พันหก เออ โคตรเยอะ อันนี้คือสาย สายงบน้อยนะครับ สายเกือบฟรี อืม โอเค ก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว อยากรู้ว่า damage ผมประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ
Desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
ไม่กลัวแล้วต้องเดินให้ได้ในวันนี้ เอิญเอิญเอิญขอให้เธอ เอิญเอิญเอิญไม่มีวันแพ้ จะสู้ไม่ถอยไม่มีวันนี้ไม่ทะเลาะอยู่ในใจใครจะมาขวางฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นคนที่ไม่มีวันยอมแพ้ เอิญเอิญขอให้ติดเธอเอิญเอิญเอิญไม่มีวันแพ้ ไม่มีวันแพ้ ไม่มีวันแพ้ ลืมไปเลยไม่มีอะไรให้เสียแค่คอยลุงโหแค่ช่วยจะทำอะไรก็ไม่กลัวแล้วต้องเดินให้ใจในวันในวันนี้วันนี้ ลืมไปเลยไม่มีอะไรให้เสีย แค่คอยลุงโหแค่ช่วยจะทำอะไรก็ไม่กลัวแล้วต้องเดินให้ใจในวันในวันนี้ ก็พอใจต้องการจะเอิญต้องการที่บอกขอเธอให้ติด ลูกโหแคนต้องทำให้ได้คนไม่จะเอิญมันหยุดไม่อยู่ เมื่อคืนตีบอกบอกไม่ติดเลยต้องติดให้ได้ไม่ว่าจะยังไง ลูกโหแคนต้องมาเต็มที่คนอย่างฉันไม่มีคำว่าแพ้ เอิญเอิญเอิญขอให้ติดเธอ เอิญเอิญเอิญไม่มีวันแพ้ จะสู้ไม่ถอยไม่มีวันนี้เมนทะล็อกอยู่ในใจใครจะมาขวางฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นคนที่ไม่มีวันยอมแพ้